วันนี้ป้าจะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นตลาดฐานเพชรนนท์ค่ะ ตลาดใกล้บ้านป้านี่เอง ตลาดนี้เปิดมาหลายปีแล้วค่ะ อยู่หลังเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์และฝั่งตรงข้ามตลาดนกฮูก สำหรับคนจังหวัดนนท์เอง บางท่านอาจจะยังไม่เคยมาเดินนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวป้าจะพาไปเดินชมว่ามีอะไรขายบ้าง ก็มีผลไม้ อิงออน ผลไม้หลายร้านนะคะ มีจัดกระเช้าด้วยค่ะ กล้วยเยอะมากเลยนะคะ ทั้งกล้วยหอมหวีละหกสิบ ก็เดี๋ยวเราพามาดู มีกล้วยไข่ กำแพงเพชร แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าค่ะ สับปะรดภูแล ผักสลัด มะเขือเปราะแตงกวาสวยๆค่ะ แตงกวา ร้านของชำ อืม ตลาดก็ใหญ่นะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น โซนตลาดขายของ มีลูกชิ้น ตลาดก็สะอาดนะคะในโซน ผั อาหารทะเลก็จะมีแฉะนิดนึง อ่าก็จะมี มีกุ้ง ขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ สดๆเลยค่ะดูสิคะ ค่ะ ร้านเสน่ห์ร้านฟ้านะคะอาหารทะเลเยอะมากเลยค่ะ ที่จอดรถก็สะดวกนะคะมาได้เลย อาหารทะเลก็เยอะมากๆเนี่ยมีออกซิเจน ออก ก็มีไก่ ที่ทำแล้วก็มีค่ะ ว้าว ก็ที่จอดรถมีโดยรอบเลยค่ะ สะดวก มีร้านต่างๆ เขาก็จะแยกโซนชัดเจน ด้านหน้าเป็นอาหารพร้อมทาน ผลไม้ผัก เครื่องเทศต่างๆ โซนผักสด ก็เยอะนะคะ อืมกล้วยน้ำว้าสิบกว่าบาทเอง กล้วยหอม เทียม พริกแห้งพริกจินดา ผลไม้เยอะมากนะคะที่นี่ ผลไม้สดๆ ปลาทอดหมูทอด ครบ แล้วก็สาคู มีกุยช่ายแบบแป้งบางๆด้วยนะคะเนี่ย น่าทานมาก ร้านอาหารเยอะ เย็นตาโฟก็มีค่ะ ที่นั่งทานโล่งๆ มีหลายร้าน มาที่นี่ครบเลยค่ะ ข้าวแกงก็มีนะคะ ข้าวแกง ร้านข้าวแกงก็มีค่ะ ร้านขนม ร้านน้ำ ว้าว ว้าวเฟิลก็มี รอให้ค่ะ รอให้ค่ะ ขนมจีนผัดหมี่โคราช ผลไม้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้มาซื้อทับทิมค่ะ เป็นสายพันธุ์สเปน ผลไม้อื่นก็เยอะมากเลยค่ะ ลูกพลับ ฝรั่งก็เยอะ มะละกอฮอลแลนด์สี่สิบบาท มะขามหวานก็มีแก้วมังกรก็มี ลูกใหญ่มาก ผลไม้สวยมากเลย ที่ ที่ร้านบอกว่าสายพันธุ์สเปนอันนี้จะเป็น เม็ดสีแดงแจ๊ดแต่ว่าจะเปรี้ยวหน่อยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของสายพันธุ์ตูนิเซียเม็ดจะออกจะเป็นชมพูชมพูแต่ว่าจะหวานนะคะ ลูกละห้าสิบบาทเท่ากัน ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ แอปเปิลเจ้าหญิงค่ะ เป็นลูกเล็ก รสชาติจะเป็นยังไงจ๊ะ
หวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เนื้อกรอบ
นี่อะโวคาโดก็มีค่ะ แล้วก็มี ร้านเดียวครบเลยค่ะ หนูก็สวย อ๋อก็สวยอันนี้คนนี้ก็สวย
หนูก็สวยนะ
พี่เอาไปลง YouTube นะคะ ขออนุญาต
อุ๊ย ได้เลยจ้า
จ้า เนี่ยค่ะ อ๋อ
ร้านเดียวกัน
อ๋อ ร้านเดียวกัน
อันนี้แบบจากกระเช้าจ้า
อ๋อ เนี่ยค่ะ ตลาดนี้ผลไม้เยอะนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ เชิญนะคะ เนี่ยค่ะ ทุเรียนก็มีนะคะ นี่ทุเรียนก็มี ทุเรียนยังมีอยู่เลยค่ะ อันนี้ทุเรียนที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ ทุเรียนชุมพร ตอนนี้เป็นทุเรียนใต้ชุมพรนะคะ ก็ยังมีให้ทานอยู่ นี่โซนผลไม้อย่างเดียวนะคะ นี่ ตลาดเขาก็ โล่งโปร่งดีนะคะ ค่ะ ที่จอดรถรอบเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้ เดี๋ยวทานเฉาก๊วยดีกว่า
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เชิญได้เลยครับผม ของเราเดิมไม่มีสารกันบูดครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ เมื่อก่อนกับลูกชายก็จะทำ
ป้ามีความเห็นว่าตลาดนี้เนี่ยคุณภาพของผลไม้เทียบเท่ากับในห้างสรรพสินค้า แต่ราคาถูกกว่ามากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแวะมาเดินช้อปปิ้งที่นี่ได้นะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ